สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ รู้จักกับร้านจ้อปูเมืองชลนะครับ ต้นตำรับจ้อปูลูกใหญ่ไส้ปูแน่นๆ ร้านนี้เขารับประกันเลยนะครับ ว่าเป็นเนื้อปูล้วนๆ ไม่มีหมูผสมเลยนะครับ ราคาก็ประมาณลูกละ 30 บาทนะครับ แต่คุ้มค่า ความอร่อยแน่นอนนะครับ มีให้เลือกทั้งแบบก้ามปูนะครับ แล้วก็เนื้ออกปูนะครับ มันจะฟูๆ ฉ่ำๆ ล้นๆ แบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ดูครับ ลูกใหญ่มากๆ ข้างนอกนะครับ เป็นแป้งเต้าหู้ทอดกรอบๆ หอมๆ ส่วนด้านในเป็นปูล้วนๆ ปรุงรสสูตรเด็ดของทางร้าน อร่อยฉ่ำๆ เลยครับ คุ้มค่า คุ้มราคาเว่อร์ๆ หอมจากเนื้อปูธรรมชาติ อร่อยมาก ยิ่งน้ำจิ้มบ๊วยแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ราดไปฉ่ำๆ